สิ้นแล้วเจ้าหญิงอาบิเกล สมาชิกราชวงศ์ฮาวายคนสุดท้าย วันที่ 13 ธันวาคม 2565 AFP รายงานข่าวความสูญเสียในรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา หลังจากสำนักพระราชวังอิโอลานีออกแถลงการณ์ว่าเจ้าหญิงอาบิเกล คิโนอิกิ เคคาอูลิเก คาวานานาโคอา สมาชิกราชวงศ์ฮาวายคนสุดท้ายถึงแก่กรรมแล้วขณะอายุ 96 ปี เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นยังไม่มีรายงานถึงสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ รายงานระบุว่าถึงแม้ว่าเจ้าหญิงอาบิเกลจะไม่ได้ดำรงพระยศเจ้าหญิงอย่างเป็นทางการ ภายหลังราชวงศ์ฮาวายถูกล้มล้างเมื่อปี 2436 และใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนนับตั้งแต่นั้น แต่ก็เป็นที่รักของชาวฮาวายและถูกเรียกว่าเจ้าหญิงมาโดยตลอด ทั้งนี้แถลงการณ์ของสำนักพระราชวังอิโอลานีระบุว่าฮาวายไว้อาลัยต่อการจากไปของเจ้าหญิงอาบิเกล ซึ่งถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่บ้านในนูอานู โดยมีเวโรนิก้าเกลคาวานานาโคอาภรรยาอยู่เคียงข้างค่ะสำหรับเจ้าหญิงอาบิเกลเป็นพระธิดาของเจ้าหญิงลีเดีย ลิลิอูโอคาลานีคาวานานาโคอา กับวิลเลียมเจเรไมอาเอลเลอร์บร็อก และอยู่ในพระอุปถัมภ์ของเจ้าหญิงอาบิเกลแคมเบลพระอัยยิกา ซึ่งทรงรับเจ้าหญิงอาบิเกลเป็นพระธิดาบุญธรรม และหวังว่าจะให้สืบทอดราชบัลลังก์แต่เกิดการล้มล้างราชวงศ์ในช่วงผนวกดินแดนเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐเมื่อปี 2441 กระทั่งฮาวายกลายเป็นรัฐลำดับที่ 50 ของสหรัฐในปี 2502 ค่ะ